จดไว้หน้า115ข้างๆหน้า115ใช่ไหม นะ องค์ธรรมเนี่ยนะโยมดู4กลุ่มถ้าเราเขียนน้อยๆมาดูง่ายใช่ไหมใช่เปล่า
ค่ะ
โยมไปดูในเครื่องได้นะในเครื่องมันจะชัดถูกไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ยเวลาจำองค์ธรรมนะโยมให้อยากให้จำอย่างเงี้ยมันง่ายๆไงมันจำน้อยๆใช่ไหม
ค่ะ
จำน้อยๆใช่ป่ะ
ค่ะ
<laughs> โอเค นะ เวลาเร็วจังเลยอะ แล้วเรื่องมันเยอะเห็นไหมฮะใช่ป่ะโอ้ยเรื่องหยุ่มหยิมหยุ่มหยิมเยอะเลย
พระอาจารย์ไม่ต้องพักก็ได้นะ
ฮะ
ถ้าพระอาจารย์ไม่เหนื่อยไม่ต้องพัก พระอาจารย์เหนื่อย
โยมจะไปห้องน้ำไหมอะ
เดี๋ยวก็แวะไปเอง
เออ นะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็คงน่าอยู่อะ รีบเกินก็ไม่ดีนะมันลนๆไงไม่รู้ใช่ไหม ใช่ป่ะ คือไอเราไม่อยากจะไปเร็วๆมันโดยมันไม่รู้เรื่องอ่ะมัน
ดีค่ะพระอาจารย์ ให้เข้าใจเดี๋ยวหลังสงกรานต์มา
อ่ะ ใช่ใช่แต่วันนี้ก็คืออยากจะแต่ไม่เป็นไรนะไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ต่ออีกวันหนึ่ง แต่เราต้องการคิดองค์ธรรมไปก่อนเพราะมันอยู่หลายวันไงใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ต้องการคิดให้หมดนะได้คิดคือประเด็นสำคัญจะเอาตรงนี้นะฮะปัญหาวรวิภังค์9วาระนะ9วาระนะและไอ้ที่อีกอันหนึ่งคือไอ้สเปธรรมา26ข้อของบาลีข้อ7อ่ะ นั่นน่ะเรื่องยุ่งอ่ะตรงนั้นอ่ะเอาอันนี้หนังสือนะเมื่อกี้เรายังไม่เห็นหนังสือเลยใช่ไหม
ค่ะ
หนังสือเลยเนี่ยอารัมมณะปัจจัยนิเทศ8ข้อใช่ป่ะ
ค่ะค่ะ
เนี่ย นะดูหน้าตานิดนึงเห็นไหม
ได้ค่ะพระอาจารย์
เห็นในชีตแล้วก็ไม่เป็นไรนะแต่หนังสือแปลทุกข้อนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แปลทุกข้อ อยากดูรายละเอียดก็ดูหนังสือได้
ได้ค่ะ
อ้าว5ข้อนะ5 ข้อก็จำข้อเดียวพอก็ได้หมดแหละพอข้อ6ก็เป็นปัญจารมณ์นะช่วยมโนธาตุ3ใช่ป่ะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
ข้อ7ตัวปัจจัยมาหมดเลย เห็นไหม
ค่ะ
เมื่อกี้ที่บอกว่าโยมดูนะ บาลีข้อ7เนี่ยตัวปัจจัยเนี่ยเขาไม่ลงตัวเลขในตัวองค์ธรรมที่จะมาทำเครื่องหมายตกไว้เห็นไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดจำแนกบทเนี่ยหน้าซ้ายขวาเลยเห็นไหมโยมดูข้างๆเห็นไหมฮะ
จำแนกบทค่ะ
ถ้าจำแนกบทเขาลงตัวเลขด้วย
ค่ะ
8 9 5 2 28ไงแล้วนี่ก็นิพพานบัญญัติเส้นสีม่วงเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
คือดูที่เดียวเนี่ยจะได้ไปทั้งคู่เลย
ค่ะพระอาจารย์
หนังสือแล้วอยู่หน้าซ้ายหน้าขวาใช่ไหม
ค่ะ
เหลือบซ้ายทีขวาทีนึง
ได้ค่ะ
เหลือบไปเหลือบมางงอีก <laughs> นี่หันซ้ายทีขวาทีเดี๋ยวมันนึกว่าแผ่นดินไหว
<laughs>
<laughs> นี่ไงโยมดูนะฮะมันอยู่ใกล้ๆกันเลยเห็นไหม
ค่ะ
เวลาเขาแปลคำในคำแปลเนี่ยเขาจะไม่ลงตัวเลของค์ธรรม เห็นไหม
ถูก
แต่ที่จะมาทำเครื่องหมายตกแดงๆเนี่ยไม่ใช่ให้โยมไปเติมนะ เป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าถ้าเป็นจำแนกบทนะเขามีองค์ธรรมแทรกอยู่ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
องค์ธรรมตัวเลขอ่ะเนี่ย
แนกบท
เราต้องดูอะไรต้องมองข้ามช็อตเลยใช่ไหม
ค่ะ
แหมมองข้ามช็อต แล้วก็หนังสือเติมยังบรรดาอารมณ์6เติมยัง
ค่ะ
เติมยัง อารมณ์6เติมยังฮะ
เติมแล้วค่ะ
เติมหน่อยนะถ้าไม่เติมมันไม่ครบนะแต่ในชีตเราเติมให้แล้วนะ
ค่ะ
โอเค โอเคจำแนกบท และนครองธรรมเมื่อวานเราไม่เห็นหน่อย ข้อ1เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ปัจจัยได้4ที่คุยกันแล้วเมื่อกี้นี้
ค่ะ
4ปัจจัย ชื่อนี้ต้องเรียกเต็มๆนะอย่างนี้ไม่เอานะ
ค่ะ
อย่างนี้ไม่เอานะ อย่างนี้ไม่เอานะ
อ๋อค่ะค่ะ
<laughs> อันนี้อาปูสามเนี่ยหนังสือพูดเต็มๆโยมพูดได้ไหมพูดหน่อยที่ฮะปัจจัย4คือออกเสียงหน่อยเร็วปัจจัย4คืออารัมมณะ อารัมมณะปุเรชาตะเร็วอารัมมณะปุเรชาตะทีอารัมมณะปุเรชาตะอวิกตะพูดได้ไหม เดี๋ยวบริสอบอย่างนี้ไม่เอานะ อาทิวิกตะอย่างนี้ไม่เอานะ <laughs> พูดได้เนอะอ้าวพอ เดี๋ยวจะพักแป๊บนึงนะโยมดูหน้า33นะ5ข้อเนี่ยเขาจะพูดต่อว่าข้อ2ข้อ5เนี่ยเขาบอกเหมือนกับข้อ1 เห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแต่ชีตเรามีทุกข้อพอมาข้อ6ก็เหมือนกันปัญจารมณ์ช่วยมโนธาตุ3ก็ได้ปัจจัย4เห็นเปล่า
ค่ะ
<coughs> ที่เราคุยกันแล้วเนี่ยต้องเห็นหนังสือด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนกันนะ4ก็อารมณะประธานขึ้นตัวแรกแล้วอาภู3เนี่ยเขาย่อไว้ใช่ไหม ยกอ่านหน่อยเร็ว อาภู3คืออะไรเดี๋ยวพูดปัจจัย4คือดีกว่าปัจจัย4คือพร้อมๆกันคืออารมณะต่อไป
อารัมมณปุเรชาตะอารัมมณปุเรชาตะติอารัมมณปุเรชาตะอวิคตะ
ถูกต้องถูกต้อง หนังสือเขาย่อเยอะอย่างนี้ไม่เอานะพูดเต็มโอเคพอมาข้อ8ข้อ8เห็นไหมองทำอยู่นี่แล้วก็ไม่พูดแล้วโยมดูนะฮะปัจจัย8เนี่ยข้อ8เนี่ยตัวต้องพูดให้บางตัวก็พูดย่อไปนะ บางตัวก็พูดย่อไปนะ
ค่ะ
เราก็ เดี๋ยวอ่านจบแล้วก็ให้พักเดี๋ยวนึงนะ โอเค โยมให้อ่านนิดหน่อยจะได้คุ้นชื่อนิดนึง8ได้ยกในชาติมาเลยนะยกชาติมาเลยนะ
ค่ะ
หน้า425ที่ดูมาตอนต้นเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
พูดหน่อยเร็วปัจจัย8คืออารมณะอารมนาธิปติวัฏฐาวัฏฐาลมณะปุเรชาตะนิสยะอารมณูปนิสยะอารมณะปุเรชาตะวัฏฐาลมณะปุเรชาตะวิปยุตตะ อารมณะปุเรชาตะถิอารมณะปุเรชาตะอวิกตะที่ทำการช่วยอุปการะในคราวเดียวกันนี้อำนาจของอารมณะอย่างเดียวเท่านั้นเป็นพิเศษไม่เป็นไรนะไอ้ย่อๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็พูดเต็มได้
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราพูด
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาเลยเอาเลย
พักเลยใช่ไหมคะพระอาจารย์
เอาพักก่อนพักเดี๋ยว
โอเคค่ะ
เอาหยุดกล้องก่อนหยุดกล้อง